สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา บอกว่าการหารีเวทานนะครับ ว่าแต่ละ ID นี่มันหายากแค่ไหนนะ มันไม่ใช่ว่า หาง่ายๆนะ หารีเวทานนั่นนะ เห็นทุกคนบอกว่า พี่รับหาหัวใจรีเวทานทำไมแพงจังนะ ก็พี่ก็มันไม่แพงเท่าไหร่นะสำหรับร้านอื่นผมก็ไม่แน่ใจสำหรับช่องอื่นนะ ก็การหารีเวทานเนี่ยมันเจออุปสรรคหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เจอแต่สลามไม่ก็เรือแตกไม่ก็ต้องหาหลายรอบนะครับ ต้องจ่ายเงินม่วงไปด้วยนะ ต้องจ่ายแพ็กเมนไปด้วยนะ แล้วก็ ถ้าเราหาของในทะเลเนี่ยเราเจออุปสรรคหลายอย่างเลย มันยากนะครับ ยากกันตรงนี้เลย ถ้าว่าเจอก่อนรีเวทานก็เจออยู่นะ แต่ว่า ถ้าว่าเราตีรีเวทานเสร็จแล้วนะรีเวทานเสร็จแล้ว แล้วก็เราหัวใจไม่ทันก็หายนะครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องอะไรหาหัวใจรีเวทานมันก็ยากนะครับ ตีสลามที่มากลก็ยากแล้วนะครับ คนดูทุกคนนะ เพราะว่าทำไมมันยาก การหาหัวใจรีเวทาน ก็ผมก็ไม่รับแพงเท่าไหร่นะ ก็ 99 นะครับ คนดูทุกคนนี่เลยเป็นแบบนี้เลย ถ้าว่าเจอหัวใจรีเวทานแล้วก็ลากมาเรือหายก็ไม่ได้หัวใจรีเวทาน มันก็ยากแบบนี้เลยครับ ก็ยากอยู่นะ แต่ว่าสำหรับช่องของผมนะ จะเรื่องมากไปหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าถามมาว่า ต้องทำอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้าง ผมจะถามว่าใช้เผ่าอะไร แล้วก็ ใช้ โพลอะไร มีแพ็กเมนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าพี่เขาไม่ได้ใช้เผ่าปลากันทุกคนก็ มันก็โกมันตายไปก่อนนะครับ โกมันไม่ได้หัวใจนะครับ ถ้าไม่มีโล่รีเวทานด้วยนะ แล้วก็ไม่มีเรืออีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่มีเรือก็ นั่นก็ยากนะ เพราะว่า เรือ นี่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราเรือคนอื่นไป แล้วก็เราเจอ หัวใจรีเวทานเราเรือมา เรือมันจะหายแบบเมื่อกี้นะครับ ที่ผมเอาลงให้นะ มันจะหายไปแบบนั้นเลย เราจะไม่ได้หัวใจนะครับ จะอดหัวใจนะครับ ก็เวลาก็ประมาณ 2 วันหรือ 1 วันนะครับ ผมจะรับนะ ถ้าว่า 1 วัน ยังไม่ได้ก็มาต่ออีกวันหนึ่งนะครับ 2 วันนะครับ ถ้าว่า 2 วันยังไม่ได้ก็ ถือว่าจบนะครับ ถือว่า ID อันนั้นไม่ได้แล้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับผมนะ ถ้าว่าทุกคนจะหารีเวทานกันนะ ผมขอบอกไว้ให้ทุกคนเต็มพ่อหมดนะครับ ID ของพี่เขานะ แต่ว่าถ้าทุกคนว่าไม่มีเงินจ้าง ก็ทุกคนสามารถเข้ามาหากับผมได้นะ เวลาผมไลฟ์ก็ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับ ถ้าว่าทุกคนได้ก็ได้กันหมดนะครับ ถ้าว่าทุกคนเข้าทันกันนะ เข้าทันแล้วก็เข้ามาทันกันนะ ก็ได้กันหมดนะครับ แต่ว่า เซิร์ฟของผมคือเซิร์ฟพีนะ แต่ว่าห้ามพี่ใช้เขาโปร ห้ามใช้โปร แล้วก็ห้ามหาคนหาตีคนไปโม่นะครับ อันนี้นะผมจะไม่รับ ผมจะแบนออกหมดเลยนะ ถ้าว่าผมรู้นะ ก็ประมาณนี้นะเซิร์ฟของผมนะ แล้วก็เวลาผมเขาหารีเวทานแล้วก็พี่เขาไม่ได้มาด้วย นั่นก็จบนะครับ พี่เขาไม่ได้นะ หรือไม่ก็ไม่มีเรือกันสักคน อันนั้นก็น่าจะไม่ได้นะ มันมีหลายอย่างนะครับ เพราะว่าการหารีเวทานเนี่ยเราต้องพร้อมแล้วก็พร้อมหมด แล้วก็ไม่ติด cooldown ด้วยนะ ถ้าว่าติด cooldown ก็ต้องไปหาแก้ cooldown ก่อน แล้วก็ค่อยมารวมกันอีกทีนึง แล้วก็มาหานะ